มาโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเรา จะสอนวิธีลัดซึ่งจริงๆมันไม่ลัดหรอกมันเป็นวิธีที่ถ้าใครแน่นพื้นฐานน่ะพี่ว่าก็อาจจะรู้สูตรคือสูตรนี้พี่ไม่รู้นะว่าที่อื่นเขาสอนกันหรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยพี่ได้จากการสังเกตของพี่เองคือ มันมาจากพื้นฐานอย่าไปพูดวกวนเลย มาดูโจทย์กัน
Unchuka itaka unchuka ta amo unchuka itaka unchuka ta amo unchuka itaka unchuka ta amo unchuka itaka unchuka ta amo.
จากเซตของ100 101 102ไปเรื่อยๆจนถึง900ละกันสมมุติ มี กี่ จำนวน ที่หาร8ลงตัว เห็นไหมถ้าสมมุติว่าเราทำวิธีตรงๆใช่ไหม อันเนี้ยหลายๆคนค่อยๆไล่เลยเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปของกบหลุม ก็คือหลายๆคนจะคิดว่า A1 A2 A3 A4 A5 หลายๆคนจะคิดว่าอันเนี้ยมันคือเลขาค่อยๆไล่ทีละสเต็ปเลยนะคลิปนี้ช้าหน่อย คนไวก็ข้ามไปก็ได้นะหรือว่าจะดูไปพร้อมๆกันก็ได้เพื่อตามชื่อเรื่องคือกบหลุมก็คือทำให้น้องๆผิดพลาดทางคณิตศาสตร์น้อยที่สุด หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเลขาเพราะว่ามันคือหาร8ใช่ไหมเพราะว่าเลขคณิตมันคือการบวกลบกันส่วนเลขามันคือการคูณหารแต่ว่าคลิปเนี้ยอย่าลืมว่า มันหาร8แต่มันหาร8หมายความว่าอะไรหมายความว่ามันจะบวกเพิ่มขึ้นไปทีละ8งงไหม ถ้างงอย่างเช่นพี่สมมุติให้ว่า สมมุติเลขบวกครั้งละ8ใช่ไหมบวก8บวก8บวก8เห็นไหมมันเพิ่มขึ้นทีละ8มันก็คืออะไรมันก็คือลำดับเลขคณิตถูกปะมันคือเลขคณิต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 เลย ดังนั้นอันเนี้ยสิ่งที่เข้าใจก็คือผิดนะจ๊ะใครแทนด้วยเลขาผิด มาดูกันต่อ คราวนี้ A1 อันแรกที่ผิดกันแล้วก็คือเลขกับเลขาใช่ไหมอันเนี้ยมันถ้าเขาบอกว่าหาร8ลงตัวหาร9ลงตัวหารอะไรก็ตามลงตัวเนี่ยมันก็คือเลขคณิตเพราะมันเพิ่มขึ้นทีละ8มาดูกันต่อเวลาเราจะหาอนุกรมค่อยๆเขียนสูตรกันเนาะ an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1 d ใช่ไหม โจทย์ให้หาอะไรโจทย์ถามว่ามีกี่ตัวใช่ไหมมีกี่ตัวแสดงว่าเขาถามหาค่า n ค่านี้แสดงว่าสิ่งที่เราต้องรู้คือ d คือ a1 คือ an หลายๆคนก็คงรู้เนาะ d ก็คืออะไร d ก็คือตัวที่มันหารก็คือ8ก็คือมันเพิ่มขึ้นทีละ8 8 8ส่วน n ก็คือเขาถาม a1 ตรงที่โจทย์บอกว่าอะไร เริ่มต้นจาก100ถึง900 a1 คือ100ใช่ไหม an คือ900ใช่ไหม คำตอบก็คือเป็นไง ไม่ถูกนะจ๊ะ เพราะว่า a1 กับ a8 a1 กับ an นี่เราต้องให้มันอะไร ให้มันหาร 8 ลงตัวด้วยทันไหมเดี๋ยวพี่จะคิดวิธีตรงๆให้ดูก่อนนะ a1 ตัวแรกของ 100 ที่หาร 8 ลงตัวคืออะไร 104 ใช่ไหม an ก็เท่ากับเท่าไหร่ 894 ใช่ไหมลองหาก่อน 9 894 เอ้ย 896 สิพี่ลบเลขผิด 896 a เอาค้าง an เท่ากับ 896 เพราะว่าเอา 4 ตรงเนี้ยมันเป็นเศษ 4 ใช่ไหมเอา 4 ไปลบ 900 ก็จะได้ 896 วิธีอันนี้เป็นวิธีคิดนะ ก็คือเอา an มาหารกับ d ได้เศษเท่าไหร่ก็คือเอาไปลบ ถ้าลงตัวก็เป็นตัวนั้นคราวนี้พอเราได้ an ละได้ a1 ละได้ an ละได้ d ละว่าเท่ากับ 8 ใช่ไหมเอาวิธีตรงๆก่อนนะ วิธีตรงๆก็คืออะไร 896 เท่ากับ 104 บวก n ลบ ลายมือเนาะ n ลบ 1 คูณ 8 ใช่ไหม ก็เอา 100 มาลบก็เหลือเท่าไหร่ 792 เท่ากับ n ลบ n บ้าอะไรนี่เลข 1 n ลบ 1 คูณ 8 ใช่ไหม 8 หาร 792 เหลือเท่าไหร่ 8 9 72 9 72 73 74 75 76 77 78 79 เหลือ 7 ก็ได้เท่าไหร่ ได้ 99 แสดงว่า 9 9 เท่ากับ n ลบ 1 เพราะฉะนั้น n ก็เท่ากับ 100 อันนี้เป็นวิธีตรงๆเนาะ มาดูวิธีลัดกัน มาโอเค คราวนี้เป็นวิธีลัดนะ วิธีลัดเดี๋ยวพี่ทำวิธีให้ดูแล้วเดี๋ยวพี่จะอธิบายอีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าตัวแรกคือ 100 ใช่ไหม ไปเรื่อยๆจนถึง 900 หาร 8 ลงตัว เห็นไหมตัวแรกก็คืออะไร พี่เอา 100 หาร 8 8 1 8 เหลือ 2 0 8 2 16 เหลือเศษ 4 ให้เอาเศษมาบวกตรงนี้ มันก็จะได้เท่าไหร่ 104 ใช่ไหม 104มาเช็คคำตอบกันนะ เช็ค อันนี้คือการเช็คคำตอบ เอา 8 2 ไม่ใช่ 8 1 8 9 10 เหลือ 2 8 3 24 ก็คือตัวที่ 13 แสดงว่า 8 คูณ 13 จะได้ 104 นะฟังดีๆ ต่อมาตัวต่อมาพี่เอา an พี่ก็เอา 900 มาหาร ใช่ไหม เอา 8 หาร 900 8 1 8 เหลือ 1 0 8 1 8 เหลือ 2 8 2 16 เหลือ 4 แสดงว่ามันจะเกินไป 4 เกินไป 4 ให้เอามาลบ เพราะฉะนั้น ตัวที่หาร 8 ลงตัวตัวสุดท้ายก็คือเท่าไหร่ 894 ใช่ไหมมาลองคิดเลขกัน คิดเลขพี่เอา 8 หาร 8 1 8 8 1 8 9 เหลือ 1 เอ้ย 896 โอ้ลบเลขผิดอีกแล้ว900 ลบ 800 เอ้ยไม่ใช่ 900 ลบ 4 เหลือ 896 นะไม่ใช่ 894 พี่คิดเลขผิด 896 เพราะฉะนั้นนี่ก็ได้ 2 แสดงว่าตัวแรกที่หาร 8 ลงตัวก็คือ8คูณ13 ก็คือตัวที่ 104 ส่วนตัวสุดท้ายก็คือ8คูณ112 ก็คือ 896 อันนี้อาจจะฟังงงๆหน่อยเดี๋ยวพี่เพิ่มตัวอย่างให้อีกข้อหนึ่งแล้วกันนะแสดงว่าพี่มาเขียนให้ดูนะ ตัวแรกก็คือ 104 ตัวสุดท้ายก็คือ 896 ตัวแรกก็คือ8คูณ13 ตัวสุดท้ายก็คือ8คูณ112 8 หาร 100 ถึง 900 ลงตัวกี่จำนวนก็คือ 112 ลบ 12 เท่ากับ 100 งงละสิพี่คะ 12 มายังไงไม่มีอะไรเกี่ยวมาดูกัน เรารู้ว่าพี่จะเขียนแม่8นะอ้าวปากกาหาย 96 104 จุดๆไปเรื่อยๆจนถึง 900 988 996 ใช่ไหมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือตัวที่ 8 หารลงตัวนะเดี๋ยวพี่จะแบ่งกันอันนี้คือเซตที่โจทย์กำหนดเซตบอกว่าต้องเริ่มที่100แล้วก็ลงเอ้ย898สิอันนี้ต้องเป็น8 8 8 8ก็คือโจทย์บอกว่าเริ่มที่100ไปสิ้นสุดที่900ใช่ไหมตัวแรกก็คือ96คือตัวที่8หาร12ลงตัวอันนี้คือตัวที่13อันนี้คือตัวที่112ตัวที่111ตัวที่113ก็คือ904โอเคมาดูวิธีอธิบายกันมาดูคำอธิบายกันคำอธิบายก็คือเนี่ยตัวแรกที่เราหารลงตัวพอเราหาปกติเวลาเราหาเราจะหาวิธีนี้กันถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวแรกที่หารลงตัวมันก็คือตัวที่13ตัวสุดท้ายที่หารลงตัวก็คือตัวที่112นั่นหมายความว่าเราจะหาจำนวนตรงเนี้ยเลขที่เราหารแล้วอ่ะมันบอกจำนวนแล้วถูกป่ะว่าตัวแรกคือเริ่มต้นนับตัวที่13ตัวสุดท้ายนับตัวที่112เพราะฉะนั้นระหว่างตรงเนี้ยมันมีกี่ตัวก็คือเหมือนกับเรานับเลขอ่ะเวลาเรานับเลขเรานับเลข13อ่ะเราเอา112ลบ13ได้เลยป่ะไม่ได้ถูกไหมเพราะว่า13เรานับเป็น1เรานับมันด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องถอยมันออกไป1ตัวงงไหมอันนี้ฟังงงๆหน่อยนะเหมือนกับพี่ยกตัวอย่างว่าเหมือนน้องมี1ถึง50ดูนะ1ถึง50มีกี่ตัว1ถึง50มี50ตัวงงไหมน้องไม่ได้เอา 50 มาลบ 1 ถูกปะเพราะว่าตัวแรกคือตัวที่ 1 เพราะฉะนั้นน้องต้องเอาตัวก่อนหน้านั้นมาลบก็คือตัวที่ 0 ทันไหม เหมือนกับอย่างเช่น ตัวที่ 10 เอาใหม่ ตัวที่ 5 ถึงตัวที่ 17 อย่างเงี้ยมีกี่ตัว ลองนับนิ้วนะ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ก็คือ 13 ตัวถูกไหม น้องไม่ได้เอา 17 ลบ 5 ถูกปะอย่างเงี้ยมันคือผิด คือน้องต้องเอาตัวก่อนหน้านั้นนะมาลบ อันนี้อาจจะฟังงงนิดนึงนะ ใครที่งงก็จำเลยละกันว่า เราเอาตัวสุดท้ายลบก่อนตัวก่อนหน้านั้นก็คือ 17 ลบ 4 อย่างเงี้ยก็คือเท่าไหร่ 13 ดังนั้นไอ้ข้อเนี้ย ตัวแรกที่หารลงตัวก็คือ 13 ตัวสุดท้ายที่หารลงตัวก็คือ 112 ถ้าใครไม่เข้าใจที่อธิบายเมื่อกี้ก็จำไปเลยว่า ตัวแรกก็คือต้องเอา 112 ลบตัวแรก ตัวสุดท้าย ลบตัวแรกก็คือ 13 ต้องเอา 13 ลบ 1 สิ ก็คือเราจะต้องถอยตัวแรกออกไปอีก 1 ตัวนั่นเองนะจ๊ะ ก็คือ 112 ลบ 100 ก็คือ 10 เอ้ยไม่ใช่112 ลบ 12 ก็คือ 100 นั่นเองนะจ๊ะมาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ มาดูตัวอย่างอีกสักข้อ ข้อนี้ อันนี้ข้อนี้เป็นข้อที่ hardcore นิดนึงนะ พี่จะได้คิดเลขเร็วๆ เขาบอกว่า 100 101 102 ไปเรื่อยๆ จนถึง 600 มีกี่ตัว กี่ตัวที่หาร 8 หรือ 12 ลงตัว อาจจะทำไปในคลิปและกับหรือแล้ว แต่ก็มาทวนแล้วกัน อันนั้นน่าจะคิดลวกๆให้ดู หรือ อันนี้ข้อนี้ยากตรงนี้แหละ หรือพี่ย้ำเสมอว่าหรือคืออะไร union ถูกปะ union เราจะหา A union B ได้ตอนไหน เราจะหาจำนวนสมาชิกของ NA union B ได้ตอน NA บวก NB ลบ N ทำไมพี่ต้องหลับตาข้างหนึ่งเนี่ย intersect B พูดง่ายๆก็คือถ้ามันใช้คำว่าหรือ พูดง่ายๆนะ ฟังดีๆนะ พูดง่ายๆคือถ้าโจทย์ใช้คำว่าหรือ ให้เอา 8 ลงตัวอย่างเดียว บวก 12 ลงตัวอย่างเดียว ลบด้วย 8 และ 12 ลงตัวก็คืออะไร คอรนอของ 8 กับ 12 ทันไหม นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า ถ้าเชื่อมด้วยหรือก็ต้องทำแบบนี้ แต่ถ้าเชื่อมด้วยและก็คือหาคอรนอของมันเลยนั่นเอง มาดู ตัวแรกเอา 8 ลงตัวก่อนนะ 8 ลงตัว ตัวแรก 100 หาร 8 8 1 8 เหลือ 2 8 0 8 2 16 จริงๆเอาอันนี้มาเลยก็ได้นะ12แต่ a1 เอาอันนี้พี่จะเขียนแบ่งเป็น a1 นะอันนี้เป็นทดเลข a1 เท่ากับ เท่าไหร่10 104ก็คือตัวที่13ใช่ไหม ต่อมา an ตัวสุดท้าย600เนาะ600หาร8 8 8 5 40 8 6 48 8 7 56 56เหลือ45แสดงว่าตัวสุดท้ายก็คือ an ก็คือเท่าไหร่4 600พอดีใช่ไหมเพราะมันหารลงตัวก็คือตัวที่75เพราะฉะนั้น n ก็จะเท่ากับเท่าไหร่75ลบ12ใช่ไหม จริงๆอันนี้มันเป็นสูตรพอดีนะเดี๋ยวอธิบายจบแล้วเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นสูตรพอดีได้ไง75กับ12เหลือเท่าไหร่เนี่ย63ถ้าพี่คิดเลขไม่ผิดนะถ้าคิดผิดก็เตือนด้วยอันนี้คือ8หารลงตัวมาคราวนี้12หารลงตัวมั่ง12ลงตัว ตัวแรกเท่าไหร่100หาร12 12 9 108อันนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะอันนี้พี่ไม่คิดนะพี่ไม่เขียนนะ ตัวแรกคือ12ลบ9ใช่ไหม a1 เท่ากับ108ก็คือตัวที่9 an เอา100เอา600หาร12 12 5 60ก็คือตัวที่50ใช่ไหม an ก็คือตัวที่600ก็คือตัวที่50เพราะฉะนั้น n ก็จะเท่ากับเท่าไหร่50ลบ8ก็คือ42นั่นเองใช่ไหมมาดูตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็คืออะไร24ลงตัว24ลงตัวตัวแรกมาดู a1 ของ24 100หาร24 24เท่าไหร่เนี่ย24คูณ4 4 4 16ใช่ไหม4 4 16 4 2 8เป็น9 24คูณ5 5 4 20 0ทด2 5 2 10เป็น12แสดงว่า a1 เท่ากับ120ก็คือตัวที่5 an 600หาร24 24 2 2 4 2 3 6 2 2 2 4 8 2 2 4เป็น4เหลือ1 2 0 24 5 120แสดงว่า an ก็เท่ากับ600ก็คือตัวที่25เอ้ยถึงเหรอถึง25เหรอ โอเคถึง25เพราะฉะนั้น A ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น n ของ 24 ก็เท่ากับ 25 ลบ 4 ก็เท่ากับเท่าไหร่ 21 ตัว เพราะฉะนั้น A union B พี่เขียนย่อๆนะว่า NA union B ก็เท่ากับเท่าไหร่ ตัวแรกเท่าไหร่นะเมื่อกี้ 63 บวก 42 ลบ 21 ใช่ไหม 63 บวก 42 ลบ 21 ได้เท่าไหร่ก็เป็นคำตอบนะจ๊ะ อย่างเงี้ยงงไหมอ่ะ เดี๋ยวมาพี่เขียนที่มาของสูตรอีกอันหนึ่งให้ เมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยๆไปนะปึ๊บลากขึ้นไปก่อน เมื่อกี้ตัวแรกเอา5ลงเอา8ลงตัวก่อน8ลงตัว ถ้าพี่เขียนสูตรเต็มๆอ่ะ เดี๋ยวนะพี่จะเขียนใส่ข้างๆนี้แล้วกัน อันนี้คือเป็นวิธีตรงๆนะ พี่ก็เพิ่งนึกออกเมื่อกี้แหละ อย่างนี้แหละผลของการสอนสดก็คือเราสามารถพูดอะไรก็ได้ an อ่ะเปลี่ยนหัวปากกาก่อน an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 d ใช่ไหม an ก็คือเท่าไหร่600ใช่ไหม600เท่ากับ104อันนี้เป็นวิธีอธิบายที่มาของสูตรอีกวิธีหนึ่งนะ n ลบ1 d ก็คือ8ใช่ไหม พี่เขียนใหม่600ก็คือ75คูณ8 104ก็คือ13คูณ8บวก n ลบ1คูณ8ใช่ไหมอ่ะ8พี่หาร8ทั้งสมการ อย่าลืมนะมีเครื่องหมายบวก ต้องดึงตัวร่วมออกไปให้ได้8เหมือนกันถึงจะตัดได้ ก็คือต้องตัดเลข8ทุก ก็คือพูดง่ายๆคือต้องตัดเลข8ทุกเครื่องหมายที่มีขั้นก็คือบวกลบแล้วก็เท่ากับ ส่วนคูณกับหารไม่เกี่ยวนะ ดังนั้นตัวนี้ก็เหลืออะไร75ลบ13ถูกไหม เท่ากับ n ลบ1นี่เห็นไหมก็คือ13ย้าย1ไปลบอีกทีหนึ่งก็เหลือ12ทันไหม มันก็คือ75ลบ13บวก1นั่นแหละก็คือ13ลบ13บวก1มันเหลือลบ12ใช่ปะล่ะ ก็คืออีกวิธีหนึ่ง ในการอธิบายสูตรที่มาสมมติพี่อธิบายอีกรอบหนึ่งนะ พี่จะอธิบายอีกหนึ่งรอบ มาดูกันคราวนี้ใช้สีเขียวมั่ง อันนี้เอา12ลงตัวนะ an ก็คือ600ใช่ไหม เท่ากับ a1 ก็คือ108บวก n ลบ1 d ก็คือเท่าไหร่12ใช่ไหม600ก็คือ50คูณ12 108ก็คือ12คูณ9บวก n ลบ1 d ก็คือ12ใช่ไหมอันนี้คูณนะปึ๊บปึ๊บ12ตัด12ตึ๊ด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 ใช่ไหมเพราะฉะนั้น50ลบ12ก็จะได้อะไร50ลบ 2เอ้ยต้องตัดเลข9สิเอาใหม่พี่เขียนผิด อันนี้ต้องเป็น50ลบ9เท่ากับ n ลบ1เพราะฉะนั้น n ก็เท่ากับ50ลบ9บวก1ประมาณนี้เข้าใจไหม โอเคก็คืออันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆสำหรับ การกลบหลุมในครั้งนี้ใครสงสัยใครมีความเห็นว่ามีวิธีที่ดีกว่าหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยไปละบ๊ายบาย
Onshuka itaka onshukata amo onshuka itaka onshukata amo onshuka itaka onshukata amo onshuka itaka onshukata amo.